พยากรณ์อากาศวันนี้และ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้น กับมีอากาศเย็นและมีหมอกบางในตอนเช้า โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลง ในขณะที่มีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง และอ่าวไทยตอนบน สำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักมากบางแห่งเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างจะเคลื่อนผ่านปลายแหลมยวนเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน สำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง โดยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ฝุ่นละอองในระยะนี้ ประเทศไทยตอนบนมีการสะสมของฝุ่นละออง หมอกควัน อยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง เนื่องจากมีฝนเกิดขึ้นในระยะนี้ กรุงเทพและปริมณฑล มีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส รายงานสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า ไมครอน ในกรุงเทพมหานคร เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา ค่าเฉลี่ยของกรุงเทพมหานคร ยี่สิบแปดจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขณะที่ค่ามาตรฐานคือ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ห้า อันดับของค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เขตสูงสุดในกรุงเทพมหานคร หนึ่ง เขตบางรัก สี่สิบสี่จุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สอง เขตลาดกระบัง สี่สิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาม เขตสาทร สามสิบเก้าจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สี่ เขตบางขอแหลม สามสิบห้าจุดสอง ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ห้า เขตปทุมวัน สามสิบสี่จุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยครับ ฝากกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่อง Thailand Minutes ให้ด้วยครับ ติดตามข่าวสารและความเป็นไปของประเทศไทยได้ที่นี่ Thailand Minutes